ออกเดินทางมาตั้งไกลแสนไกลเจอผู้คนมากมายหลายหลากอยู่แค่เพียงข้ามวันพอสว่างรุ่งสางก็ต้องจากต่างต้องออกเดินทางไปอีกไกลแสนไกลถ้าฉันจะฝากความรักไว้ที่เธอเมื่อเธอเดินทางให้เธอติดตัวไว้ ว่ามีคนคิดถึงเธอแม้ห่างกันเท่าไหร่ไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลาบอกกันก่อนได้ไหม ไม่ว่าไกลเท่าไรเรายังจะคิดถึงกันเอ่ยแค่เพียงคำลาแต่ใจไม่ร้างลาไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลาเธอจับมือกับฉัน ทุกเรื่องได้ไม่หวั่นพักมันให้เธอผ่อนคลายเอ่ยแค่เพียงคำลาไม่ต้องมีสัญญาไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลาก่อนจะผ่านคืนนี้แค่ได้มีความสุขแค่นี้ก็มีแรงใจ เอ่ยแค่เพียงคำลาสักวันจะกลับมาไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน
สามสี่ ฮิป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 โปโอ้โหตัวมันใหญ่มันเดินอุ้ยอายมันเดินอุ้ยอายลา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 อ้าวฮิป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 โปโอ้โหตัวมันใหญ่มันเดินอุ้ยอายมันเดินอุ้ยอายลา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 
ก่อนลาเราเป็นเพื่อนกันแล้วไม่ว่านานเท่าไรยังไงก็เป็นเพื่อนกัน เอ่ยแค่เพียงคำลาพ้นค่ำคืนนิทราไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน
มีดีใจอย่างมากนะคะที่เราได้จัดงานวันนี้ให้กับเด็กๆนักเรียนนะคะที่จบชั้นประถมศึกษาที่จะไปเป็นลูกไม้ต่อเป็นต้นไม้ที่โตต่อก็คือระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก แล้วก็ยินดีกับบัณฑิตน้อยที่จะเป็นเด็กน้อยๆนะคะขึ้นมาเป็นเด็กป หนึ่ง ให้กับโรงเรียนวัดโบสถ์ของเรานะคะ
ค่ะ ครูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
ความยินดีกับนักเรียนชั้นป หก นะคะ เป็นอย่างยิ่งที่ทำชื่อเสียงให้โรงเรียนนะคะจำไว้ว่าสิ่งที่ครูเคยสอนหนูไปนะคะ ให้นำไปใช้ ในชีวิตของหนูต่อไปในภายภาคหน้าสำหรับน้องๆอนุบาลนะคะ ก็จะขึ้นมาเป็นพี่ป หนึ่ง แล้ว ขอให้ตั้งใจเรียน และจะได้เจอกับครูที่เชิญนี่แหละค่ะ จะสอนภาษาอังกฤษให้หนู หนูต้องขยันนะคะ มาอ่านหนังสือให้ฟังทุกวันด้วย นะคะ ขอให้นักเรียนทุกคนโชคดีนะคะ ขอบคุณค่ะ
โรงเรียนของเรานะคะ ก็เหมือนกับเป็นนักปลูกต้นไม้ เพราะผอ.ชอบปลูกต้นไม้ผอ.ก็จะบอกว่าเมล็ดพันธุ์ที่ผอ.ใส่ไปก็คือไม่ได้ใส่อะไรเลยค่ะนอกจากใส่ใจ หัวใจเล็กๆนี่แหละค่ะ แล้วก็ได้ความร่วมมือจากทุกคนนะคะได้เชิดแล้วก็ได้หลวงพ่อเป็นพระอุปถัมภ์แล้วก็คุณครูแล้วก็ผู้ปกครองทุกท่านที่ใส่ใจทำให้ต้นไม้ของหนูสามต้นนี้ เป็นอย่างที่สำเร็จผลนะคะ